ทนายเจมส์โพสต์เรื่องฟ้องชู้ กินตับแบบมีชั้นเชิงก็ฟ้องยาก เป้ยถึงกับกดไลค์ ประเด็นร้อนครับสาวเป้ยนั้นเข้ามากดไลค์ทนายความดังครับอย่างทนายเจมส์นิติธรแก้วโตทนายความคนดังครับที่เหล่าคนดังและเซเลบนั้นครับเข้ารับการปรึกษาโพสต์ลงโซเชียลถึงประเด็นการฟ้องชู้ว่าการฟ้องชู้ต้องประกอบไปด้วยพยานหลักฐานดังนี้ 1. พยานหลักฐานที่ยืนยันว่าหญิงชู้ทราบดีว่าชายมีเมียแล้วคือนางมีเจตนาจะไปยุ่งของรักของหวงของชาวบ้านจะเป็นประจำหรือชั่วครั้งชั่วคราวหลวงคงไม่มีใครยอมเสียทองเต้าหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใครถ้าไม่มากพอ 2. พยานหลักฐานที่ยืนยันว่าสามีและหญิงชู้แสดงตนโดยเปิดเผยว่ามีความสัมพันธ์กันเป็นพิเศษในทำนองชู้สาวมากกว่าที่จะรู้จักกันในฐานะลูกค้าเพื่อนเพื่อนร่วมงานหรือบุคคลธรรมดาที่รู้จักกันทั่วไป ส่วนแอบกินตับอร่อยๆแบบลับๆกินตับแบบมีชั้นเชิงมันก็จะฟ้องยากหน่อยครับแต่ถ้าฟ้องแบบเอามันก็ค่อยว่ากันอีกทีคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 10842/2559 ทั้งก่อนและหลังจากจำเลยทราบว่าททหารมีโจทก์เป็นภริยาแล้วจำเลยยังติดต่อคบหาสมาคมกับททหารและติดตามททหารมาถึงสถานที่ทำงานอยู่ในห้องทำงานของททหารและมีเพศสัมพันธ์กันซึ่งไม่ใช่โรคหัวฐานปกปิดมิดชิดไม่มีผู้ใดร่วงรู้เมื่อคนงานและเพื่อนร่วมงานททหารทราบว่าททหารมีภริยาแล้วและพบเห็นจำเลยกับททหารมาที่บริษัท โดยจำเลยแสดงตนเปิดเผยว่าจำเลยกับททหารมีความสัมพันธ์กันเป็นพิเศษ หลังจากจำเลยทราบว่าททหารมีภริยาแล้วย่อมทำให้วิญญูชนทั่วไปมีเหตุอันควรเชื่อและเข้าใจว่าจำเลยมีความสัมพันธ์ในทำนองชู้สาวกับททหารมากกว่าที่จะรู้จักกันในฐานะลูกค้าหรือบุคคลธรรมดาที่รู้จักกันทั่วไปข้อเท็จจริงฟังว่าจำเลยได้แสดงตนเปิดเผยว่าจำเลยมีความสัมพันธ์กับททหารสามีโจทก์ในทำนองชู้สาวตามปปพ.มาตรา 1523 วรรค 2แล้วพฤติการแห่งคดีที่จะฟังยุติมาข้างต้นมิอาจแปลความว่าการกระทำของจำเลยมีลักษณะลักลอบมีเพศสัมพันธ์กับททหาร และพยายามปกปิดการกระทำให้ทราบกันตามลำพังระหว่างจำเลยกับททหาร ทางนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามากดไลค์รวมทั้งสาวเป้ยปานวาดครับเข้ามาปรึกษาทนายความดังด้วยก็เข้ามากดไลค์ด้วยเช่นกันโดยทั้งคนบันเทิงและชาวโซเชียลนะครับเข้ามาคอมเมนต์บางก็บอกอยู่ทีมแม่เป้ย บางก็เข้ามาสอบถามครับว่าเราจะเรียกร้องอะไรจากสามีและชู้ได้บ้างคะ ซึ่งทนายดังนะครับก็เข้ามาตอบด้วยว่าค่าทดแทนครับตามความเสียหายที่เกิดขึ้น เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งความรู้ข้อกฎหมายครับสำหรับที่ใครยังไม่ทราบกัน อีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara เราก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ